เรามาเริ่มต้นเรื่องราวดีๆกับข่าวแรกดีกว่าข่าวความน่ารักของคู่หนุ่มแดนวรเวชกับสาวแพตตี้นะคุณผู้ชมแน่นอนนะเมื่อวานนี้ทำเอาใครหลายคนก็คือ อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำตาตกในก็อาจจะเป็นได้นะ
เออ
แต่ว่าหลายๆคนก็ร่วมแสดงยินดีกับคู่นี้นะครับเมื่อหนุ่มแดนนะครับกับสาวแพตตี้ก็เหมือนกับว่ามีการแบบว่าขอเขาเรียกอะไรมั่นกันที่เรียบร้อยแล้วแหละนะบอกว่ามอบแหวนมงแหวนมั่นกันนะ ส่วนสาวแพตตี้เนี่ยเขาได้ลงรูปนี่ครับน่ารักน่ารักนะครับโชว์แหวนเพชรอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นว่าถึงวันนี้แล้วเหรือเนี่ยแฮชแท็กแต่งค่ะเออก็เหมือนกับว่าอ่ะก็เป็นการขอแต่งงานนั่นแหละแล้วก็สาวแพตตี้ก็บอกแฮชแท็กแต่งค่ะทางด้านหนุ่มแดนนะครับก็ไปส่องดูนะครับเขามีแคปชั่นหวานๆเช่นกันนะครับซึ่งหนุ่มแดนนะครับได้โพสต์ว่าแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วหัวใจเออแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษบอกว่าน่ารักน่ารักพร้อมกับมีรูปแบบว่าอีโมเนี่ยรูปแหวนเพชรรูปหัวใจสีชมพูหวานแหววมากคุณผู้ชม ทางด้านหนุ่มบีมกวีนะครับพี่ชายคนสนิทนะครับก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีเช่นกันนะครับพร้อมกับโพสต์ข้อความว่ายินดีกับน้องสองคนด้วยนะรอมานานมากว่าแต่แดนทำพี่งานเข้านะเมียบอกว่าเพชรใหญ่มากเธอต้องซื้อแหวนใหม่ให้เราแล้วนะเออเรียกว่าเป็นแบบว่าแซวๆกันนะหนุ่ม
อา
สาวออยคงแบบว่าอยากได้เพชรใหญ่ๆไงคุณผู้ชมเออก็เลยมาแซวนะน่ารักคู่นี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มแดนวรเวชนะครับก็ได้เปิดใจนะครับทางผู้สื่อข่าวของข่าวสดนะครับว่าเขานะครับ
อืม
รับทราบพร้อมกับทุกคนเช่นกันเพราะหนุ่มแดนอ่ะไม่ได้บอกล่วงหน้านะคุณผู้ชมส่วนเรื่องขอแต่งงแต่งงานเนี่ยก็คือว่าจากขอผู้หญิงมาสักพักแล้วที่วัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะซึ่งเป็นวัดที่หนุ่มแดนนะครับเคยบวชแล้วก็ทั้งคู่นะครับนับถือวัดนี้เป็นมากอย่างมากนะคุณผู้ชมส่วนเมื่อวานนี้ที่โมเมนต์น่าลงน่ารักเนี่ยผู้จัดการก็บอกว่าจริงๆอ่ะก็คือได้เจอกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกกันว่าเออว่าจะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นนะส่วนตัวนะครับด้านเลิกนะก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าถ้ามีนะจะอัปเดตให้กับพี่ๆนักข่าวอีกทีนึงรวมถึงหนุ่มแดนกับสาวแพนตี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมแสดงความยินดีและอวยพรให้เขาและเธอนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่แบบว่าสมหวังเพราะคบกันมาสิบปีไงแฟนๆก็ลุ้นกันหนักมากคู่นี้สุดท้ายก็ลงเอยคุณผู้ชมส่วนเลิกจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวเรารู้เมื่อไหร่จะรีบรายงานคุณผู้ชมอย่างทันทีครับ
ครับ